ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่งในภาคอีสาน มีเรื่องราวเกี่ยวกับเจ้าสำนักทั้งหก ซึ่งเป็นตำนานที่กล่าวถึงเหล่าภูตผีที่สิงสถิตอยู่ในแต่ละสำนัก เมื่อวันหนึ่งเจ้าสำนักได้เกิดการทะเลาะกัน เพื่อแย่งความเป็นใหญ่ภายในหมู่บ้านแห่งนี้ ทำให้แต่ละสำนักได้ออกมาปกป้องภูตผีภายในสำนักของตนเอง และขับไล่ภูตผีในสำนักอื่นให้ตกมาเป็นบริวารในสำนักของตน โดยการตามหาสิ่งของต่างๆ ในการขับไล่ภูตผี เจ้าสำนักใดที่ปราบเหล่าภูตผีได้มากที่สุด เจ้าสำนักนั้นจะเป็นผู้ชนะ และนี่คือจุดเริ่มต้นของพวกเรา แซดโซน นับตั้งแต่เวลานี้เป็นต้นไป ขอเชิญทุกท่านพบกับเกมของพวกเรา Your Ghost is My Ghost ไผซ่อนผี การ์ดในเกมนี้จะมี 4 รูปแบบคือ 1. การ์ดคาแรคเตอร์ 2. การ์ดแอคชั่น 3. การ์ดอีเวนต์ 4. การ์ดสำนัก ภาพนี้จะเป็นตารางการเดินแต่ละเทิร์น โดยชื่อของแต่ละเทิร์นนั้นจะถูกตั้งเป็นชื่อของเดือนในภาคอีสาน พระจันทร์แต่ละสีจะมีความหมายที่แตกต่างกันออกไป และต่อไปนี้จะเป็นส่วนของการเล่น ในภาพตัวอย่างจะมีผู้เล่นทั้งหมด 4 คน การ์ดแอคชั่นคนละ 7 ใบ การ์ดคาแรคเตอร์ 2 ใบ และการ์ดสำนัก 1 ใบ และทั้งหมดนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของเกม Your Ghost is My Ghost ไผซ่อนผี หากทุกท่านอยากรู้จักเกมนี้มากขึ้น ลองซื้อมันไปเล่นดูสิครับ